สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์นะครับ อันนี้เป็น deck สุดท้ายของ อควาฟอร์ซ ของบล็อก สิบสาม แล้ว เป็น deck ที่ต้องมีของเก่า บังคับว่าต้องมีของเก่า ไม่มีของเก่าหายากมาก เล่นยากมาก หาของซับทดแทนไม่ได้เลย เป็น deck ที่แทบจะ fix ของสำหรับผมเลยนะ แทบจะ fix ของเลย มันดีอย่างตรงที่เป็น deck อควาฟอร์ซ ติด sub name ที่ไม่ขอใช้ sub name สักใบเลย counter blast เลย เมลสตอมครับ อ่า เริ่มกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับ แค่ตัวเริ่มก็โบราณแล้วครับ ตัวเริ่มของสายมันเลยบังคับใช้ครับ จริงๆใส่อะไรก็ได้แต่ว่ามันต้องใส่อันเนี้ย ยังไงก็ต้องใส่ skill ครับ ไหลลง rear เมื่อ van ตีเป็น wave สามครับ ถ้า unit ถ้า vanguard ตี wave สาม เปิดห้า เอาเมลสตอมขึ้นมือ เนี่ย มันต้องใช้ ของมันต้องใช้ครับ deck นี้ก็เหมือนกับไอ้นี่ครับ เหมือนกับวาเลออส ไม่มีความเสถียรครับ deck ไม่เสถียร เมลสตอมร่างใหม่สี่ครับ skill ดีมากครับ stride skill เมื่อเมลสตอมที่เป็นเกรดสี่ ride ทับมัน ปั้ง counter blast หนึ่งครับ เอาบูสตอมขึ้นสีครามครับ ลงตีลุกครับ แล้วก็เมื่อจบ turn ครับ ถ้าเราแวะถ้ามีถ้า vanguard เราตีเป็นเกรดโจมตีได้สี่ครั้งหรือทั้งท่าทั้งเกมเนี้ยเราโจมตีได้สี่ครั้งหรือมากกว่า จั่วยิง ให้ฝั่งตรงข้ามเลือกยิงครับ เมลสตอมฐานที่ซุปเปอร์เก่งครับ เมลสตอม limit break สี่ครับ ของแคนบูทสอง สามใบครับ limit break ครับ counter blast หนึ่ง ถ้าตีไปอ่า ride ทับมันนะครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ limit break สิ break ride limit เอ่อ break ride ครับ counter blast หนึ่ง ตัวที่ทับมันบวกหมื่น แล้วถ้าตี wave สี่ครับ จั่วยิงเหมือนกัน แล้วก็ห้ามศูนย์ แต่ตัวนี้ถ้ายืน van จะได้ skill ล่าง ถ้า van ถ้าคนนี้ตีเป็น wave สามครับ ถ้าตีฮิต เอาเมลสตอมไปไหนก็ได้ขึ้นมือหนึ่งใบ นี่ จุดหมายก็คือนี่ หรือ นี่ก็ได้ กอลิสเมลสตอม กอลิสเมลสตอม limit break เอา limit อ่า ultimate break จริงๆไม่ได้ใช้แล้วแหละ ถ้า ultimate break ผมว่าใช้ตัวอื่นในใน deck ดีกว่า แต่อย่างที่บอก deck มันไม่เสถียร ผมใส่มาให้มันโอเค counter blast หนึ่งครับ ไม่เอาหนึ่ง บวกอีกให้มันห้าพัน แล้วก็ถ้ามีเมลสตอมร่างนี้ บังคับติดชื่อร่างนี้ครับ อยู่ในโซ่ มันจะยืนหมื่นสามใน turn ฝั่งตรงข้ามด้วย ติดไว้หนึ่งใบครับ art ใหม่มันสวย ผมใส่ reverse สองใบ อันนี้เป็น limit break ครับ counter blast หนึ่ง คว่ำ rear เราหนึ่งใบ ตัวมันบวกห้าพัน โจมตีครั้งที่สี่ ตัวมันบวกห้าพันบวกคิ และถ้าโจมตีตีไม่ฮิตจั่ว retire เหมือนกันครับ ถ้ามีเมลสตอมร่างนี้อยู่ใน soul บวกสองพันเหมือนกัน ยืน break ride แล้วก็ติดหลอดครับ ติดหลอดตอนนี้ดียังไงครับ ดีตรงที่ มุราคุโมะชี้ไฮอะไรมุราคุโมะไม่สามารถชี้ไฮได้ ไม่ใช่สิ นารุคามิไม่สามารถชี้ไฮได้ ชี้ให้ van van ติดขุนนางครับ จบ มี clan อื่นในซันในในใน field van ตีไม่ได้ เกรดสอง ผมใส่คนนี้สองใบพอ เทโดแอสเซลสองใบ ตีลุกลบห้าพัน เพราะว่าเรามีของดีกว่านั้นครับ และตอนนี้เมลสตอมเราสามารถเสกลุกได้ แล้วก็ที่ใส่คนนี้มาเพราะว่าอย่างที่บอกครับ มันเป็น clan sub name ที่ไม่ที่ไม่ขอ special counter blast sub name อะไรสักอย่างเลย เหมือนกับทาวาสแต่ว่ามันติด sub name ว่าบูสตอม คนใหม่ครับ เอสเดมอส เมื่อเข้าช่อง rear หรือ van โชว์เมลสตอมหนึ่งใบจากบนมือ ถ้าไม่โชว์เหมือนโอเวอร์ลอดครับ พลังลดห้าพัน แต่ผมได้ skill ล่างมัน อยู่ในช่อง rear ครับ Active Counter Blast หนึ่ง เก็บเมลสเอาเมลสตอมจากใน drop zone ยัด soul เมลยัด soul ครับ บวกสี่พัน เอาไว้เล่นกับ stride ครับ อ่ะ ผมขอวางตัวนี้ไว้ก่อน มันเก่ง แล้วก็นี่ครับ อีกตัวแบกครับ อย่างที่บอกครับ มันเป็นช่องเก่าหมดเลย เพราะว่านี่ก็ต้องไปหา ถ้า van เป็นเมลสตอม มันจะตีสิบเอ็ด แล้วก็ถ้า van อ่า ไม่ใช่สิ ถ้า van เป็นคลื่น อ่า เป็นแวนสตอมเหมือนกันครับ skill ล่าง ตีเสร็จสลับที่กับข้างหลังมัน แต่ว่าสลับที่แล้วมันจะยังนอนอยู่ มันไม่สลับที่มายืน สลับที่มานอน เขากัน เขากันอย่างนี้ นอน ลุก ลุก ไม่ได้ ลงมาก็นอนครับ แล้วก็ตี จะได้สอง wave บังคับใส่สี่เหมือนกันครับ ก็เลย อย่างที่บอกครับเมลสตอมมันมีห้าใบ เอ้ย มันมีสิบใบ พวกนี้มันก็เลยเกรดสอง เกรดสองผมก็ยังใส่เกรดหนึ่งมันก็เลยลดลงไปครับ มันไม่เสถียร อืม พี จี ตียามฉุกเฉินครับ เมื่อมันตีครับ wave สามหรือมากกว่า soul blast หนึ่ง เอามันขึ้นมือครับ van ติดขึ้นสีน้ำเงินเหมือนกัน คนนี้เอาใส่มาตอนแรกมันมันก็ธรรมดา เอามาช่วยตีฉุกเฉิน แต่ว่าตอนนี้มันมีดีกว่านั้นครับ คู่ครับ คู่ของคนนี้ ถ้า van ติดเมลสตอมบวกสองพัน ถ้าตี wave สองเท่านั้นของ turn นี้ บวกอีกสองพันครับ มันตีสิบเอ็ด คู่กันครับ ตีสลับที่ตี <coughs> ขออภัยครับ อืม ไม่รู้ใส่อะไรครับ สล็อตว่างสองที่ ผมใส่ยืนมือ ผมใส่ตัวติดบูเวฟ ไม่ใช่บูเวฟใส่บูสตอม ขึ้นสีคาม ไม่ใช่ พายุสีน้ำเงิน โอ้ ชื่อ ยืตีหมื่นครับ เอามาเหมือนกันครับ สลับเผื่อสลับที่ตี แต่ว่ามันจะยืนแค่ มันจะตีแค่หมื่น เพราะฉะนั้น เอามารอรับรอรับ trigger ได้ เป็น คู่ trio สำหรับผม แล้วก็นี่ครับ Surprise Shot เพราะเมลสตอมขออย่างไร ขออย่างเดียว ขออะไร ขออะไรครับ ขอตีสี่ wave เมลสตอมถึงจะเกิด skill ต้องตีสี่ wave นี่ ยืนหลัง van รอไว้เลยก็ได้ครับ เก้าพันตี rear หรือเก้าพันตี van แต่ไม่เข้า แต่ได้หนึ่ง wave ลองแล้วเป็น สุดยอดแห่ง sup แบก clan ของ sup แบก deck นี้เลยครับ เป็นตัวปั่นให้ถึงถึงเมลสตอมถึงสี่ wave ได้ง่ายๆครับ trigger เมลสตอมไม่มี skill skill จั่วมีแต่ใช้ยาก มันก็ไม่ยากมากแต่ ผมใส่ดอหก มันไม่จั่วรัวขนาดนั้นครับ มันไม่จั่วรัวเหมือนกับบาเลออนเหมือนกับทาวาส และมือ spray board รัวๆทุก turn เหมือนกันครับ ถ้าทนถ้าเราโดนยิง คริ ซับเมลสตอมเหมือนกันครับ เมื่อแวเมื่อมัน boost ให้เมลสตอมอ่าเมื่อมัน boost ให้ vanguard ติดเมลสตอมครับ ตีครั้งที่สี่ขอไม่เอาศูนย์ครับ แล้วก็กลับกองครับ วน trigger ครับ ไฮไฮสวีเปอร์ไม่ใช่สิซูเปอร์โซนิกซูเปอร์โซนิกเซลเลอร์ครับไง dam อืม deck นี้ dam เหลือ เป็นอควาฟอร์สของใบสี่จุดสามที่ลองแล้ว dam ไม่ยังไม่ไม่ที่ถึงขนาดขาดแคลนขนาดขนาด deck อื่นสายอื่น แต่ติดไว้ครับ ฮิวผมใส่ฮิวติด sub name พายุสีน้ำเงิน อย่างที่บอกครับ deck นี้มันติด sub name แต่มันไม่เอา sub name อะไรเลย มันไม่ขอ counter blast sub name มันขอแค่ van ติด sub name เฉยๆ ก็เป็น deck ที่ดีเล่นง่ายเหมือนอความันก็ทาวาร์ครับ counter blast ไม่ต้องมาดู อุ้ย ไทดอลลง counter blast ไม่ได้ไม่มีครับ อ่ะ เอาคนนี้ก่อน ถ้าคุณเบลสตอมเป็น deck ที่ soul หนามากอยู่แล้ว บูม และอันนี้อยู่ใน drop zone สัก อ่ะผมให้สองใบพอ บูมบูม ให้อยู่ข้างหน้าเลยบวกหมื่นบวกหมื่น อืม ต้องอยู่ข้างหลังสิ อะไรก็ได้อ่ะ อยู่ข้างหน้า บูม สมมุติ คาพูม ตีครับ สลับที่ wave สอง สลับที่ครับ wave สาม สลับที่ครับ wave สี่ครับ soul blast wave ห้า soul blast จบ turn ขึ้นมือขึ้นมือครับ พี จี สองใบครับ เยี่ยม ว้าวครับ เรียกได้ว่า ว้าว พี จี หมดประโยชน์แล้วออกไปแล้วครับ ยังเหลือน้องคนนี้อยู่ที่ยังมี combo ต่อ combo นี้ครับ ชวบ มังกรบทขยี้พายุสีน้ำเงิน แองกัสเมลสตอม skill ครับ counter blast อ่าลงมาหงายอะไรก็ได้หนึ่งคนครับ เป็น active กดตอน main phase เมื่อกดครับ อ่าต่อจำนวนเมลสตอมใน soul ครับ ไม่ใช่สิ ถ้าจำนวนเมลสตอมที่หงายใน G Zone มีสองใบหรือมากกว่าครับ ใน G Zone บวกห้าพันบวกคีครับ แล้วก็ wave สี่ครับ เมื่อมันตีเป็น wave สี่ มันจะขอการ์ด ขอการ์ด เกรดเกรดการ์ดต่ำกว่าใน soul หนึ่งใบ soul มีห้าอ่าถ้า soul มีศูนย์ใบ ก็ขอเกรดเกรดศูนย์ไม่ได้ soul มีหนึ่งห้ามศูนย์ soul มีสองห้ามหนึ่ง soul เมลสตอมสามใบ ห้ามสอง soul เมลสตอมสี่ใบ ห้ามเกรดสาม soul เมลสตอมห้าใบขึ้นมามีเรื่องครับ ตีสองคีห้ามการ์ดครับ และนี่คือตัว sup ครับ เมลสตอมเข้า soul ครับ คนนี้ครับ กับเมลสตอม ที่มี stride skill เป็นเอาเมลสตอมเข้า soul เหมือนกัน เอาเมล counter blast หนึ่งเมลสตอมเข้า soul เอามือลง เอาลง เอาบูสตอม ลงมา ตีลุก สองคนครับ sup คนเดียว sup ล่างนี้ครับ เป็น super sub ของ clan ครับ เก่งมากครับ ถ้าเรา มันเป็นกึ่งกึ่งเขาเรียกว่า quest quest deck พยายาม คนเล่น quest นี้ก็คือต้องพยายามปั๊ม soul เมลสตอมห้าใบให้ได้ deck มันเลย bug ว่า deck มันเลยไม่เสถียรมี เกียรติสามตั้งสิบใบ stride แรกครับ ผมใช้ใบนี้ครับ เมลสตอมล่างก่อนหน้านี้ครับ ลงมา หงายตัวมันเองครับพระชุ่ม หาเมลสตอมขึ้นมือครับ และถ้าใน soul เรามีเมลสตอม อีกใบหนึ่งในใน soul อยู่แล้ว แถวหน้าบวกห้าพันครับ เอามาทำอะไรครับ เอามาหาเพื่อหลุดฐานครับ เพราะยังไงเราไงเรทสามเราเมลสตอมทุกใบอยู่แล้ว แต่เราอยากได้เมลสตอมขึ้นมืออีก และเราอยากได้เมลสตอมมาทิ้ง stride deck นี้ไม่มีทิ้ง stride ผมเอาเมลสตอมเนี่ยทิ้ง stride และเอาเมลสตอมนี่แหละยัด soul เอาจาก skill ไอตัวนี้นี่แหละเอามายัด soul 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 ไปเรื่อยๆ ขึ้นมือขึ้นมือแล้วดีอะไร ถ้าเราหลุดฐานเราไม่หลุดตัวนี้ ride ทับเมลสตอมอยู่ใน soul แล้วหนึ่งใบ easy ครับ เป็นบังคับใช้ครับ ทาวาสครับ ตีแถวหลังได้ เอามาเผื่อไว้สองใบครับ คู่หนึ่ง ทาวัต จี อาร์ เผื่อไว้ครับ ไม่ค่อยได้ใช้ครับ จิกาใส่สี่ใบแค่นี้เองครับ เพราะอะไรเพราะว่า อ่ะ มันหลุดครับ ตอนต่อเนื่องครับ สี่ใบ เพราะว่าคนนี้เอามาหงายคนนี้ แล้วไม่ได้ใช้ได้อีกใบหนึ่ง เพราะว่ายังไงแล้วเรามาคว่ำเขา เพื่อที่จะเอามาหงายแดมอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนเดิมครับ บังคับใส่อยู่แค่เนี้ย อควาฟอร์ส เด็กนี้อย่างที่บอกครับ บังคับ บังคับที่จะต้องใช้ของเก่า ไม่มีของเก่าเล่นไม่ได้ครับ ไม่มีทดแทน อืม ผมคิดทดแทน deck ไม่ออก list มันทดแทนยาก มันแทบจะบังคับใส่ทุกตัวเลย ยกเว้นที่จะไม่บังคับก็มีไอ้ไทดัล จะใส่รับ boost รับ boost ของของของทาวาสก็ได้ รับ boost ตีสิบเอ็ด ไอ้ลุกขึ้นมาตีสิบเอ็ดก็ได้ แต่ว่ายังไงคุณก็ต้องหาเมลสตอม มากมายหลากหลายร่างนี้อยู่ดี เป็น deck ที่ถ้าอยากถ้าไม่มีของเก่าเก็บก็ต้องหาเก็บเหนื่อยหน่อย หรือไปหา deck full เมลสตอม deck full ถ้าปล่อยมันไม่น่าจะแพงอยู่แล้วครับ อืม อ่ะ ขึ้นผิดใบด้วย โอเคครับ อควาฟอร์สก็หมดไปแล้ว สาม deck ล้วนๆครับ อควาฟอร์ส ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ แฟนเพจยังไม่มีเหมือนเดิมครับ ถูกใจก็กด ตามของเราไว้และกดกระดิ่ง คลิปใหม่น่าจะมาอาทิตย์ละสองครั้ง ช่องเราเหมือนเดิมเราจะเน้น deck profile เป็นหลัก ถ้ามีของใหม่มาผมอาจจะมารีวิวอย่างที่บอกครับว่ารีวิวแค่บางใบที่ผมคิดว่ามันโอเคครับ มันเหมาะสำหรับ deck สำหรับ deck ที่ผมอยู่ในหัวผมอยู่แล้ว ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ